อ๋อต้องแยกมา
ผมไม่ได้สั่งนะครับผมเพียงแต่ขอนะครับ <laughs> ขอบพระคุณพระเจ้าในช่วง 3-4 วันนี้ที่มีโอกาสปลีกตัวจาก อากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นที่กรุงเทพแล้วก็มาสู่อากาศที่สดชื่นมากบนดอยนี้นะครับ และยิ่งกว่านั้นมีโอกาสได้พบกับพี่น้องหลายๆท่านด้วยกันมีโอกาสได้เรียนรู้หลายต่อหลายอย่างในขณะที่ผมอยู่ที่ข้างบนนี้ ที่กรุงเทพเราจะไม่ค่อยเห็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เหมือนกับที่เห็นอยู่รอบๆตัวทุกวันตื่นขึ้นมามองไปรอบๆก็จะเห็นฝีพระหัตถ์ที่สวยงามเป็นอย่างมาก ผมเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมของคนละว้าวันแรกที่ผมมาถึงผมรู้เท่ากับศูนย์นะครับ แต่ว่าในช่วง 3-4 วันนี้ผมเรียนรู้สิ่งต่างๆหลายต่อหลายอย่างเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเราเดิม หลังจากที่ฟังเพลงที่เราร้องในช่วง 3-4 วันนี้แล้วผมจำคำที่เป็นละว้าได้หลายคำด้วยกันนะครับที่ปรากฏอยู่ในเพลงเช่นคำว่าพระเยซู พระเจ้าพระองค์ ไหว้วาน คำเหล่านี้เป็นละว้าใช่ไหมครับ <laughs> และนี่เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้จากเพลงที่พวกเราร้องนะครับ ผมประทับใจหลายหลายอย่างด้วยในช่วงเวลา 3-4 วันนี้ประทับใจผู้ปกครองโกมากผู้ปกครองโกต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับอาหารก็อร่อยเยอะมาก แล้วก็บางครั้งต้องถามว่าหมดแล้วหรือยังเพราะว่ามาเรื่อยๆนะครับ กาแฟนี่มีตลอดนะครับอยากจะดื่มเมื่อไหร่ก็มีกาแฟที่หลากหลายเป็นอย่างมาก วันแรกที่ผมดื่มผู้ปกครองบอกผมบอกว่าช็อตนั้นเนี่ยประมาณราคา100 บาทนะครับ และถ้าบอกก่อนผมจะค่อยๆจิบทีละหยดนะครับ และของแพงต้องค่อยๆจิบเนาะ ทีมที่เตรียมอาหารก็น่าประทับใจมากทั้งทีมที่บ้านของผู้ปกครองโกแล้วก็ที่ประชุมด้วย พวกเขาตื่นขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่ไก่โฮขณะที่พวกเรายังนอนหลับเป็นสุขอยู่ก็มาเตรียมอาหารให้เรารับประทานนะครับขอบคุณเป็นอย่างมาก แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุย กับทีมของผู้รับใช้ในละว้านะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพันธกิจที่เราทำ ทิศทางที่เราต้องการไปสำหรับปีที่จะมาถึง แล้วก็สิ่งอื่นๆที่เราอยากจะทำเพื่อแผ่นดินของพระองค์ วันนี้พวกเราจำนวนหนึ่งจะต้องเดินทางกลับ แล้วก็พวกเราหลายคนขับรถมาพวกเราก็จะขับรถกลับด้วยนะครับเราช่วยขึ้น PowerPoint ด้วยครับ แต่เมื่อหลายปีก่อนมีเพื่อนคนหนึ่งที่สิงคโปร์ส่งภาพหนึ่งมาให้ผมดู แล้วก็เขาบอกว่ากระทรวงขนส่งทางบกที่ประเทศสิงคโปร์ได้วิจัยเข็มขัดนิรภัย ที่ถ้าติดตั้งแล้วก็ใช้อย่างถูกต้องสามารถลดอุบัติเหตุได้ถึง 60% ด้วยกัน ท่านพี่น้องคงจะทราบเข้ากับที่ผมทราบว่าเข็มขัดนิรภัยไม่ได้ช่วยลดอุบัติเหตุ เข็มขัดนิรภัยโดยปกติแล้วช่วยลดความรุนแรง เวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น แต่เพื่อนของผมคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเข็มขัดรุ่นนี้นะครับถ้าติดตั้งแล้วใช้อย่างถูกต้อง เฉพาะอย่างยิ่งกับรถที่สามีและภรรยาเดินทางไปด้วยกันเพียงแค่2คน เมื่อใช้อย่างถูกต้องแล้วจะสามารถลดอุบัติเหตุได้ถึง 60% ด้วยกัน อยากดูเข็มขัดนิรภัยรุ่นนี้ไหมครับ นะมีหลายครั้งเมื่อเลิกการประชุมแล้วจะมีคนมาติดต่อผมถามว่าจะซื้อรุ่นนี้ได้จากที่ไหน <laughs> พวกเราอีกบางคนจะเดินทางกลับด้วยเครื่องเช่นผมเป็นต้นแล้วถ้าเราเดินทางกลับด้วยเครื่องเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเวลาที่เราโหลดของเนี่ยลงไปที่ ชั้นที่ใช้สำหรับวางของ ขอคลิปขอเสียงด้วยครับ ตอนเช้าแล้วก็จากตอนเช้าเนี่ยไปตอนบ่าย แล้วก็วันนี้จะเป็นภาคที่3นะครับ เราทบทวนด้วยกันนะครับเราพูดถึงเรื่องครอบครัวแข็งแกร่ง ซึ่งสามารถช่วยเราต้านแรงมรสุมต่างๆที่เกิดมาจากการก่อการร้ายของสิ่งต่างๆที่เป็นด้านลบเนี่ยรอบตัวของเรา แต่ผมได้อ้างอิงหนังสือเล่มหนึ่งที่เกิดมาจากการวิจัยแล้วหนังสือเล่มนั้นเนี่ยพบว่ามีลักษณะร่วมของครอบครัวที่เข้มแข็งอยู่6อย่างด้วยกัน ในลักษณะร่วมทั้ง6อย่างนี้สิ่งที่มาเป็นอันดับแรกก็คือ commitment หรือการอุทิศตัวให้กับครอบครัวนะครับ เมื่อวานนี้เราได้ให้คำจำกัดความว่าการอุทิศตนแก่ครอบครัวหมายถึงภาวะของความผูกพันทางอารมณ์และสติปัญญาต่อคนในครอบครัว จนกระทั่งเราผูกพันตัวเราเองที่จะทำสิ่งที่เป็นคุณ ประโยชน์เนี่ยต่อคนภายในครอบครัว แต่ความผูกพันทางสติปัญญามีความหมายว่าเรามีข้อมูลมีความรู้เรารู้จักคนคนนั้นนะครับเบื้องหลังและก็ชีวิตต่างๆแต่ยิ่งไปกว่านั้นมีความผูกพันทางอารมณ์ด้วยก็คือมันลงไปถึงจิตใจลงไปถึงความรู้สึกที่อยู่ข้างใน แล้วสองอย่างนี้ทำให้เราตั้งใจที่จะทำสิ่งต่างๆที่เป็นคุณประโยชน์เนี่ยต่อคนที่อยู่ภายในครอบครัวของเรา การอุทิศตนให้กับครอบครัวจำแนกออกได้เป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็การอุทิศตนระหว่างสามีกับภรรยา ครอบครัวจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีสามีกับภรรยา ดังนั้นการอุทิศตนอันดับที่หนึ่งที่จะต้องมาก่อนเป็นพื้นฐานก็คือการอุทิศตนระหว่างสามีกับภรรยาในครอบครัวนั้น สาเหตุที่การอุทิศตนระหว่างสามีภรรยาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากก็เพราะว่ามีความทุกข์ยากลำบากอยู่ในชีวิตคู่ทุกคู่นะครับ มีความทุกข์ยากลำบากในชีวิตคู่ทุกคู่ ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่จำแนกออกได้เป็นสองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือความทุกข์ที่มาจากภายนอก สิ่งที่เรามีความจำกัดมากในการควบคุมสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดที่สามารถมาเยือนครอบครัวแล้วก่อให้เกิดวิกฤตขึ้นในช่วงเวลานั้น ยกตัวอย่างเช่นความยากจนลงการตกงานภาวะคับขันทางการเงินที่เกิดขึ้นโดยเราไม่ได้คาดคิดไว้ แล้วก็ความเจ็บป่วยที่มาเยือนแล้วถ้าเป็นความเจ็บป่วยในระยะยาวที่ส่งผลอย่างมากก็จะเป็นผลกระทบที่อาจจะหนักหน่วงต่อคนภายในครอบครัว แต่นอกจากความทุกข์ยากลำบากที่มาจากภายนอกแล้วก็มีความทุกข์ยากลำบากที่เกิดจากภาวะภายในด้วย อันนี้ก็จะเกิดมาจากปัจจัยจากคู่สมรสที่ไม่สมบูรณ์แบบของเรา ปัจจัยจากตัวของเราเองที่ไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็พลวัตไดนามิกส์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองคน ใช้คำพูดเดียวกันแต่ว่ามีความหมายที่แตกต่างกัน มาจากครอบครัวที่เลี้ยงดูแตกต่างกันคาดหวังว่าคู่ของตนจะเป็นเหมือนกับตนนะครับแต่พอมาใช้ชีวิตร่วมกันก็พบว่า ครอบครัวสอนหลายอย่างที่แตกต่างกัน และเหล่านี้เป็นพลวัตที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ก่อให้เกิดความทุกข์ยากลำบากขึ้น จากภายในชีวิตครอบครัวนั้น สิ่งที่สองที่เราพูดถึงเมื่อวานนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการอุทิศตนระหว่างสามีกับภรรยาก็คือ ความตั้งใจในการสนองตอบความต้องการสำคัญของกันและกัน ถ้าเราอุทิศตนให้กับคู่ของเรา เราก็จะมีความต้องการที่จะสนองตอบสิ่งต่างๆที่ช่วยให้เขาเต็มเปี่ยมมากขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายผมได้อ้างงานวิจัยที่เกิดมาจากประสบการณ์ของคนที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตครอบครัวมากกว่า 20 ปีด้วยกัน ดร.วิลาฮาอาลี เขาเขียนหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นมาเล่มหนึ่งจากประสบการณ์ของเขาหนังสือเล่มนั้นขายมากกว่า2 ล้านเล่มนะครับถ้าขายมากขนาดนั้นก็เป็นหนังสือที่หลายต่อหลายคนรู้สึกว่าเป็นประโยชน์มาก สำนักพิมพ์ในประเทศไทยสำนักพิมพ์หนึ่งเอาหนังสือเล่มนี้มาแปลออกเป็นไทยเขาซื้อลิขสิทธิ์มา แต่เป็นสำนักพิมพ์ที่ไม่ใช่คริสเตียน ดังนั้นเวลาอ่านก็จะพบคำศัพท์ที่เรา ในมุมของเราที่เป็นคริสเตียนอาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่ว่าเนื้อหาส่วนใหญ่แล้วยังคงไว้นะครับ ดร.วิลาฮารีในหนังสือเล่มนั้นเปรียบเทียบว่าเมื่อชายกับหญิงแต่งงานกัน คล้ายกับเราเปิดบัญชีในชื่อของอีกคนคนหนึ่ง แล้วทุกครั้งที่เราทำสิ่งต่างๆที่สนองตอบต่อความต้องการของคู่ของเรา เราเหมือนกับเติมเงินเข้าไปในบัญชีนั้น แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราละเลยเรามองข้ามเราไม่ได้สนใจ หรือทำสิ่งที่กระทบต่อคนคนนั้นนะครับก็เหมือนกับถอนเงินเนี่ยออกไปจากบัญชีนั้น เติมเข้าไปแล้วก็ถอนออกแต่ชีวิตสมมติทุกคู่จะพบกับช่วงเวลาหนักหน่วงนะครับไม่ช้าก็เร็วไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง ดังนั้นการสร้างความสัมพันธ์ที่เหมือนกับการเติมเงินเข้าไปเพื่อช่วยเราพร้อมที่จะพบกับความหนักหน่วงที่เกิดขึ้นนั้น ดร.วิรัตฮารีพูดถึงความต้องการสำคัญของคนที่เป็นชายของคนที่เป็นสามีเอาไว้5อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือความสุขทางเพศมีเพื่อนยามพักผ่อนหย่อนใจมีภรรยาที่มีเสน่ห์ มีบ้านที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ความชื่นชมศรัทธาในตัวของเขา สามีออกจากบ้านไปผจญกับอะไรต่ออะไรมากมายหลายอย่าง แต่เมื่อเขากลับมาบ้านที่บ้านควรจะเป็นที่ที่เขาสามารถรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ได้รับการเติมสิ่งเหล่านั้นที่พร่องแล้วก็ขาดหายไป ในฝ่ายของคนที่เป็นภรรยานั้นดร.วิลาฮารีพูดไว้6อย่างด้วยกัน ก็คือความรักใคร่สนิทเสน่หาการพูดคุยสนทนาความซื่อสัตย์และความเปิดเผยการสนับสนุนทางการเงินความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและก็การอุทิศตนของสามีที่มีต่อครอบครัว เมื่อคนที่เป็นสามีทำสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลต่อภาวะจิตใจของคนที่เป็น ภรรยา แล้วก่อให้เกิดความรู้สึกมั่นคงภายในใจนะครับ พอความมั่นคงเกิดขึ้นภายในใจของเขานี่ก็จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ชีวิตคู่ของบุคคลทั้งสองนั้น เช้าวันนี้เราจะพูดถึงการอุทิศตนต่อครอบครัวในแง่มุมที่สอง ก็คือการอุทิศตนระหว่าง บุพการีกับลูก คำว่าบุพการีตรงนี้หมายถึงคุณพ่อและคุณแม่นะครับ กับลูก ของประทานที่พระเจ้าได้ประทานให้กับครอบครัว เราสามารถพูดถึงการอุทิศตนระหว่างบุพการีกับลูกโดยจำแนกออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนที่เป็นการอุทิศตนของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ต่อลูกของพวกเขาก่อน พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ในพระธรรมมากมายหลายตอนด้วยกัน เช้าวันนี้จะยกตัวอย่างจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อที่4นะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อที่4เป็นตัวอย่างของข้อพระธรรมจำนวนหนึ่ง ที่พูดถึงสิ่งที่บุพการี เฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นพ่อพึงปฏิบัติต่อคนที่เป็นลูก อาจารย์เปาโลกล่าวในพระธรรมตอนนี้ว่าส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นบิดา อย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะ แต่จงเลี้ยงดูบุตร แต่จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระธรรมข้อนี้เปาโลพูดถึงสองส่วนด้วยการเกี่ยวกับคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นบุพการีที่พึงปฏิบัติเนี่ยต่อคนที่เป็นลูก แล้วก็มีทั้งหมดอยู่สองด้านด้วยกันก็คือด้านลบด้านที่เราไม่พึงกระทำ แล้วก็ด้านบวกด้านที่เราพึงกระทำ ในด้านลบนั้นอาจารย์เปาโลบอกเรานะครับว่าพวกเราที่เป็นพ่อต้องอย่ายั่วบุตรของตนให้เกิดโทสะ ถ้าเราย้อนกลับไปในโลกในสมัยพระคัมภีร์สิ่งที่อาจารย์เปาโลสอนในพระธรรมตอนนี้เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากในวัฒนธรรมนั้น นี่เป็นสิ่งที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมของคนกรีกคนโรมันในยุคนั้น ในครอบครัวของคนกรีกคนโรมันในยุคนั้นคนที่เป็นพ่อมีบทบาทที่มีความสำคัญในการ พัฒนาลูกของเขาเพื่อจะเป็นบุคคลที่มีประโยชน์เนี่ยต่อสังคม โดยทั่วๆไปแล้วคนที่เป็นพ่อในยุคนั้นมือหนักนะครับ มือหนักมีความหมายว่ามีความเข้มงวดกับการฝึกฝนลูกเป็นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อดูในวัฒนธรรมนั้น สอน ลูกอย่ายั่วโทสะของคนที่เป็นพ่อ เพราะว่าคนที่เป็นพ่อเป็นผู้นำของครอบครัวอำนาจในการนำครอบครัวอยู่ในมือของคนที่เป็นพ่อ ในวัฒนธรรมโดยทั่วไปคงจะคาดว่าเปาโลจะสอนว่า พวก อย่ายั่วบุตรให้เกิดโทสะขึ้น เช็คดูในพันธสัญญาเดิมเราไม่พบคำสอนนี้ปรากฏอยู่ที่ใดในพันธสัญญาเดิม เช็คดูในวรรณกรรมร่วมสมัยในยุคนั้นก็ไม่ปรากฏความคิดนี้ในวรรณกรรมร่วมสมัยด้วย ดังนั้นผู้อ่านตั้งแต่เดิมพออ่านสิ่งที่เปาโลสอนตรงนี้คงจะรู้สึกแปลกใจกับคำสอนของอาจารย์เปาโล แต่ถ้าถามว่าทำไมเปาโลสอนอย่างนั้น ดูวัฒนธรรมในยุคนั้นก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ คนที่เป็นพ่อมีสิทธิอำนาจในการสั่งการในการทำการต่างๆภายในครอบครัว เขาเป็นผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดภายในครัวเรือนนั้น อำนาจที่อยู่ในมือของคุณพ่อเหมือนกับอำนาจอื่นๆ ถ้าเราไม่ระวัง เราสามารถใช้อำนาจนั้นอย่างผิดๆแล้วอำนาจที่ใช้อย่างผิดๆนั้นสามารถส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่ภายใต้การนำเนี่ยของเราได้การใช้อำนาจในคริสตจักรก็เป็นอย่างนั้น การใช้อำนาจในครอบครัวก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นอาจารย์เปาโลคงจะรู้นะครับว่าผู้อ่านของท่านที่เป็นพ่อ มีอำนาจอยู่ในมือแล้วอาจจะใช้อำนาจของตนอย่างไม่ค่อยถูกต้องนัก แล้วโดยวิธีการใช้นั้นกลายเป็นการยั่วโทสะของคนที่เป็นลูกนั้น พวกเราจะยั่วโทสะลูกของเราให้เกิดความโกรธขึ้นไหม แล้วเวลาเขาเริ่มมีปฏิกิริยาต่างๆออกมาทางสีหน้า เรายิ่งรู้สึก ยิ่งรู้สึกสะใจนะครับใส่ไฟลงไปอีกแล้วทำให้โทสะของเขาเนี่ยพุ่งพล่านยิ่งขึ้นกว่าเดิม คำพูดประเภทไหนที่จะทำให้ลูกของเราเกิดโทสะขึ้น คำพูดประเภทประชดประชันเสียดสีกระทบกระเทียบ กระแทกแดกดันด่าทอด้วยถ้อยคำที่ทำให้เขาหมดกำลังใจ คำพูดที่ประนามทับถมแล้วก็ดูถูกลูกของเรา คำพูดที่หยาบกร้านเชือดเฉือนจิตใจของลูก เรารู้ว่าลูกของเรามีจุดอ่อนอะไร แล้วบางครั้งเราก็ชอบไปพูดสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของลูกของเรา เหมือนกับจะแว่น ขยายเนี่ยไปขยายจุดอ่อนตรงนั้นให้มันเด่นขึ้นมาเนี่ย แล้ว ครั้งก็จะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของลูกที่รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วกับจุดอ่อนเนี่ยของตน การบ่น แม้กระทั่งการระเบิดความรู้สึกของเรา ต่อคนที่ภายในครอบครัวเพราะว่าสิ่งที่เรารับมาจากที่อื่น เรารับเอาสิ่งนั้นเหล่านั้นมาแล้ว สิ่งที่ผมเติบโตมาเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ชมลูกต่อหน้าใครอื่น เวลาอยู่ต่อหน้าใครอื่น คนในบ้านจะด่าลูกด่าหลาน เพื่อนบ้านเดินผ่านมาเราเห็นผมทำอะไรบางอย่างเก่ง เราเพื่อนบ้านก็ชมโอ้เก่งมากเลย แล้วถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ผู้ใหญ่ แล้วถ้าเราทำ ผมยังจำได้ตอนผมเป็นเด็กนะครับพ่อพามาที่หน้าบ้าน แล้วก็เชิญมาดูคุณพ่อลูกนะครับตีผมนะครับ ตีโชว์ให้กับเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนบ้านดู อันนี้เป็นวัฒนธรรมที่ผมเติบโตมาวัฒนธรรมที่ผู้ใหญ่ภายในครอบครัวมีอำนาจในการทำดำเนินการต่างๆตามสิ่งที่พวกเขาเห็นพึงพอใจ สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถกลับกลายเป็นปมเป็นบาดแผล ใน พระธรรมอีกตอนหนึ่งนะครับโอสี เปาโลพูดในลักษณะที่คล้ายคลึงกันว่าอย่ายั่วบุตรของตนให้ขัดเคืองใจ เพื่อพวกเขาจะไม่ท้อใจ การกระทำประเภทไหน ความ เกิดอารมณ์คุกรุ่นแล้วก็บางครั้งถึงกับท้อแท้ใจ ยกตัวอย่างเช่น เราจับตาหาความผิดของลูกของเรา คุณพ่อคุณแม่บางคน เวลาลูกทำอะไรผิดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเห็นเสมอนะครับ แต่เวลาลูกทำอะไรถูกเหมือนกับว่ามองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เวลาเอ่ยปากพูดกับลูกทีใดก็จะเป็นการตำหนิความผิดพลาดต่างๆที่เขาได้กระทำไป ไม่ค่อยจะมีคำชมมีแต่เพียงถ้อยคำเหล่านั้นที่ทำให้เขารู้สึกด้อยคุณค่าไป ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้ลูกของเราท้อใจอย่างหนึ่งก็คือการดำเนินการเรื่องวินัยอย่างไม่คงเส้นคงวาไม่เสมอต้นเสมอปลาย เราดำเนินการเรื่องวินัยตามอารมณ์ความรู้สึกของเรา เด็กต้องการการฝึกเรื่องวินัยนะครับ ทุกคนต้องการการพัฒนาในด้านการดำเนินชีวิตอย่างมีวินัย แต่ว่าต้องเป็นวินัยที่คงเส้นคงวา ไม่ใช่วินัยที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนเช้าเป็นอย่างหนึ่งตอนบ่ายเป็นอย่างหนึ่งสัปดาห์นี้เป็นอย่างหนึ่งสัปดาห์หน้าเป็นอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเป็นอย่างนี้ลูกก็จะไม่แน่ใจนะครับว่าอะไรเป็นกฎเกณฑ์เนี่ยของคนที่อยู่ภายในครอบครัว อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้ลูกเกิดความท้อใจได้ก็คือ การเรียกร้องในสิ่งที่ไม่ยุติธรรมครับไม่ยุติธรรม คุณพ่อคุณแม่บางคนปกครองลูกแต่ด้วยกฎเพียงแค่สองอย่างเท่านั้น กฎประการที่หนึ่งพ่อแม่ทำผิดไม่เป็น กฎประการที่สองถ้าไม่แน่ใจให้ย้อนกลับไปอ่านข้อหนึ่งซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง เลี้ยงลูกบนสมมติฐานว่าคนที่เป็นพ่อแม่ทำผิดไม่ perfect ถ้าลูกทำอะไรบางอย่างผิดกลายเป็นความผิดที่เราดำเนินการเรื่องวินัยต่อเขาแต่พอเราที่เป็นคุณพ่อทำสิ่งที่ผิดในสิ่งเดียวกัน เรากลับพยายามหาเหตุผลข้างๆคูๆมาแก้ตัวให้กับตัวของเราเองนะครับ พฤติกรรมในลักษณะนี้เนี่ยสามารถสร้างความคับข้องใจให้เกิดขึ้นกับจิตใจของคนที่เป็นลูกเป็นอย่างมาก คุณพ่อจะมีทางออกอยู่เสมอแต่ถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคนที่เป็นลูกแล้วสิ่งนั้นกลับกลายเป็นความผิดที่จริงจังเป็นอย่างยิ่ง ในบางรายนั้นสิ่งนี้กลายเป็นความฝังใจของคนที่เป็นลูกแล้วก็กลับกลายเป็น หุบเหวที่ห่างออกไปเรื่อยๆ ในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเด็กๆที่อยู่ภายในครอบครัวของเรา ดังนั้นผม นำเสนอว่า ถ้าอารมณ์ของเรากำลังปั่นป่วน เราไม่พร้อมที่จะพูดอะไรนะครับ เพราะว่าในเวลาที่เราพูดตามอารมณ์ที่ปั่นป่วนนั้นเนี่ย พอเราอารมณ์เย็นลง หลายครั้งเราอยากจะตามเก็บเอาคำพูดเหล่านั้นกลับมาแต่ว่ามันได้พูดออกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมโกรธเป็นไหม ผมโกรธเป็นนะครับ แล้วเวลาที่อารมณ์ของผมปั่นป่วน ผมจะบอกคนในครอบครัวว่าเดี๋ยวเราพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อน รอให้ผมสงบลงก่อนแล้วเราค่อยกลับมาคุยเรื่องนี้ ไม่ได้มองข้ามไปนะครับเราจะคุยเรื่องนั้นแต่รอให้อารมณ์ของผมนิ่งกว่าที่เป็นอยู่นั้น ถ้าเราทำสิ่งต่างๆทั้งด้วยการกระทำแล้วก็ด้วยคำพูดในขณะที่อารมณ์ของเราปั่นป่วน เราอาจจะสูญเสียมากกว่าความอดทนของเรานะครับ ลูกของเราอาจจะเป็นเหมือนกับตุ๊กตาที่บอบบาง แล้วด้วยคำพูดและการกระทำของเราได้ส่งผลกระทบเนี่ยต่อตัวของเขา เราจะสูญเสียมากกว่าความอดทนของเรา สูญเสียจิตใจสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับลูกของเรา นั่นเป็นแง่ลบที่อาจารย์เปาโลสอนเราในพระธรรมตอนนั้นนะครับ แต่ไม่เพียงเท่านั้นเปาโลสอนเราในแง่บวกด้วย ในแง่บวกเปาโลบอกว่า จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า หมายความว่าสอนความจริงของพระคำให้กับลูกของเรา แล้วสิ่งนี้ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่พวกเขาเป็นเด็กฟูมฟักอย่างต่อเนื่อง